สอง
รถคันนี้ก็รุ่น ฟอร์ดมัสแตง EcoBoost ครับผม ปี สองพันสิบหก ครับ
ชอบตรงไหนครับ
ก็ด้วยความที่เป็นม้าเดี๋ยวบอกชอบ แล้วก็อย่างที่คือมันมันเหมือนมีความคลาสสิกผสมอยู่ด้วยในรถคันนี้ครับ
อ่า
เหมือนแบบอย่างเนี้ยที่ปิดอันนี้มันก็แบบ
อ่าเหมือนรุ่นโบราณ
แล้ว ใช่แล้วก็เบาะ
อือฮึ
มันจะมีไฟฟ้ากับที่เราใช้มือโยกปรับปรับโยกอย่างเงี้ย
อ่าฮะ
นี่มันจะมีตรงนี้พี่ มันจะโยกขึ้นลงได้แบบ มันมันแบบมันเหมือนคลาสสิกแล้วด้วยครับ
อืม ผสมกัน
ใช่ใช่ครับผม
พวงมาลัยเป็นไงบ้างเวลาขับเวลาอะไร
ก็ตามสไตล์รถพวกเนี้ยครับ มันก็
อือฮึ
มันก็หนักนิดนึงมันมันคุมมันกดให้มันอยู่ครับ แล้วก็มีพวกปุ่มปรับคือเราสามารถปรับโหมดอะไรได้ด้วยแบบ เราอยากอยู่ในสนามแข่งอะไรก็ได้แบบ
อืม
มันจะไม่มีเครื่อง safe แต่ผมไม่เอาผม ไม่ได้เพราะผมกลัวมันเกิดอันตรายแบบนี้
ใช้อุปกรณ์อะไรพวกฟังก์ชันฟังก์ชันอะไรเป็นหมดครบหมดเลยยังได้ลองเล่นหมดยัง
ก็ยังยังยังไม่ค่อยได้ลองเล่นเยอะเท่าไหร่ครับ แต่ก็ส่วนมากก็หลักๆก็เหมือนรถทั่วไปครับพี่ เหมือนเสียบ ยู เอส บี ฟังเพลงอะไรพวกนี้ก็ได้ก็ปกติครับ
อือฮึ
แต่หลักๆมันจะมีพวกที่ที่มันเยอะๆหน่อยมันจะเป็นพวกปรับพวงมาลัยให้มันเบาหนักแบบเป็นระดับอะไรพวกนี้พี่แล้วก็ถนนลื่นกันอะไรพวกนี้แบบ
อืม
มันก็มีความ safety ของมันอยู่ ดีพอสมควรครับ
อ่าการเบรกอัตราการเบรกความกระชับความแน่นเงี้ยความหนึบ
จริง จริงๆรถคันนี้ แรงต้นนะพี่
อืม
ถ้าเกิดเทียบกับปอร์เช่อย่างเงี้ย
อ่า
แรงมันแรงต้นแรงกว่า
อืม
แต่ถ้าเกิดปลายมันก็อาจจะสู้ไม่ได้
อ่าฮะโอเคขอบคุณมากครับบอกเป็นไงบ้างวันนี้บอกอ่ะคนเวลาครอบครัวมาทำไง
คุณพ่อผมยังไม่เห็นเลยครับตอนนี้
อ๋อเหรอ
ครับคุณพ่อคุณแม่ยังไม่ได้มาครับ
อ่าฮะแต่เขารู้ไหมรู้แล้ว
รู้แล้วรู้แล้วครับ รู้แล้ว
โอเคขอบคุณมากครับก้องครับวันนี้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ